สนใจเข้าสังเกตไปได้ที่ขบวนแต่ก็สั่งซื้อผ่านไลน์แอปโปรช็อปอย่างเดียวไม่ได้ และนอกจากคริสตัลค่ะคริสตัลนะคะทุกหยดนมค่ะที่จะอยู่ในคริสตัลนะคะวันนี้เขามีบริการแจกน้ำดื่มฟรีภายในงานด้วย ก่อนนะคะเพิ่มมูลค่าชีวิตที่ดีกว่า และตอนนี้ตัวนะคะยังคงเหลือของที่ต้องสองใช้ เครื่องอบสี่สิบนิ้วและเครื่องอบสี่สิบนิ้วค่ะ ดิฉันอยากจะไปซื้อชุดน้องจริงๆนะคะแต่ว่าเนี่ยไม่ทันได้คือ ได้ทั้งคู่นะคะอยากซื้อก็ไม่ถึงก่อนทุกคน แต่ตอนนี้ เวลาสิบนาทีค่ะเราจะปิดเราจะปิดแถวสิบแปดนาฬิกาสิบนาทีเพราะฉะนั้นตอนนี้คนกำลังมองอยู่ใจเย็นๆนะคะได้เข้ามาในแถวแน่นอน ได้เข้ามาในแถวแน่นอนนะคะ ระมัดระวังเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักเลยนะคะทุกคน ทีมงานเรานะคะดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะวันนี้คอยอำนวยความสะดวกให้กับแฟนคลับทุกจุดเลย และเชื่อว่าทุกคนจะได้ติดใจนะคะไปกับคนหล่อขอทำดีปีที่สิบเอ็ดนะคะกับสุดสัปดาห์ในปีนี้ค่ะ อยากให้ทุกคนให้ความร่วมมือกันเยอะนะคะ แต่ตอนนี้หลายโต๊ะคือว่าคุณเนี่ยเออข้างหลังนะคะ ยังมีที่อีกเยอะค่ะตอนนี้ต่อแถวมาถึงหน้าสยามพารากอนเลย ก็คือแถวจะอยู่บริเวณกลาง ตอนนี้กำลังเดินแถวขึ้นมาอยู่นะคะ ช่วยกันสนับสนุนให้ข้อมูลของคุณและข้อมูลนะคะไปกับสุดสัปดาห์ด้วย เชิญเลยค่ะทีมกล้องนะคะตามจับไปทั่วบริเวณงาน อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ กลับบ้านไปด้วยรอยยิ้มและก็มีความสุขนะคะเพราะฉะนั้นหัวแถวเป็นจุดที่ปลอดภัยที่สุดเลยนะคะที่บอกใช้ความระมัดระวังเรามีเป็น backdrop ด้วยนะคะอย่าเบียดกันอย่าดันกันนะคะ ใช้ความระมัดระวังด้วยนะคะ ตอนนี้เราได้คัดสรรทีมงานนะคะหล่อล่ำกล้ามแน่นในการ backdrop ไว้แล้วนะคะเพราะฉะนั้น ต้องใช้ความระมัดระวังนะคะทุกคน ถึงแม้ว่าเอ๊ะแต่ดูไปเหมือนเป็นสาวๆของตัวอยู่นะคะ เดี๋ยวดู ความแข็งแรงนะคะหลังจากไปตก training มานะคะเราให้ทีมงานเตรียม backdrop ไว้อยู่ จริงๆค่ะอย่างที่ทีมงานเราบอกเลยว่านะคะปีนี้ขอบคุณแฟนคลับทุกคนมากๆนะคะที่น่ารักแล้วก็มาร่วมงาน นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เสื้อมีกี่ร้อยตัวก็น่าจะหมดตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วค่ะ เสื้อใกล้จะหมดแล้วเหลือเวลาอีกประมาณแปดนาทีค่ะ สิบแปดนาฬิกาสิบนาทีเราจะปิดแถวนะคะ แปดนาฬิกาสิบนาทีเราจะปิดแถวทางเข้าและเคลียร์เฉพาะแฟนคลับที่อยู่ในแถวเท่านั้น จะเลยค่ะตอนนี้ใครมีคูปองเดินแถวมาได้เลยนะคะ เดินแถวมาได้เลยใกล้จะหมดแล้วค่ะเป็นกำลังใจให้กับคนหล่อทั้งสิบเจ็ดคนเยอะๆนะคะ อ่ะนอกจากวันนี้นะคะจะต้องขอบคุณคนหล่อทั้งสิบเจ็ดคนแล้วนะคะขาดไม่ได้เลยผู้สนับสนุนการจัดงานและขอเสียงดังๆให้กับSUDSAPDAได้ไหมคะ เสียงดังๆเสียงดังๆเดี๋ยวปีหน้าเราได้เจอกันอีกนะคะSUDSAPDAคนหล่อขอทำดีปีที่สิบเจ็ดปีที่แล้วก็ปีนี้ก็ได้เหมือนเดิมแฟนคลับนะคะก็คือน่ารักมากๆนะคะมาให้การสนับสนุนกันเต็มที่ เดี๋ยวปีหน้า ยิ่งใหญ่กว่านี้อย่างแน่นอนนะคะ ติดตามกันไปได้เลย คนหล่อทุกคนใจบุญมากๆนะคะแต่ทีนี้ว่าเขาจะเลือกไปทำบุญกับมูลนิธิที่ไหนต้องรอติดตามนะคะ ติดตามกันได้ รวมถึงหัวหน้าแก๊งพี่บอยพี่เติร์กนะคะก็ เรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งของโครงการSUDSAPDAคนหล่อขอทำดีปีที่สิบเจ็ดปีนี้ด้วยและก็มีแรงด้วยนะคะ วันนี้ติดภารกิจนะคะที่สามารถไม่ได้มา แต่ก็ส่งมาเป็นคลิปวีดีอาร์นะคะให้ทุกท่านได้ชมกัน แต่ก็เชื่อว่าวันนี้แฟนคลับของทั้งสามคนนะคะก็สามารถสนับสนุนได้นะคะด้วยการซื้อเสื้อ ในงานของเราค่ะ ตอนนี้หกนาทีสุดท้ายค่ะ เหลือเวลาหกนาทีสุดท้ายนะคะ สำหรับการซื้อเสื้อในงานคนหล่อทำดีปีที่สิบเจ็ดค่ะ แถวยังมีอยู่นะคะตอนนี้เดินแถวเข้ามาได้เลยโต๊ะหมายเลขหนึ่งถึงโต๊ะหมายเลขเจ็ดนะคะเป็นแฟนคลับศิลปินคนไหนเดินแถวเข้ามาเลยค่ะ เดินแถวเข้ามาได้เลยนะคะ อ่ะตอนนี้ห้านาทีสุดท้ายแล้วนะคะ จะหมดเวลาแล้วค่ะทุกคน ส่งต่อกันสุดนะคะนะคะส่งแล้วต่อกันปีนี้ ตอนนี้ที่หัวใจสำคัญของเรานะคะจากการทำเด็กค่ะ แล้วยังได้ส่งต่อ กันเป็นครั้งเดียวเลย เนื่องจากนะคะแฟนคลับ รักมากๆนะคะ ตอนนี้ยังมีเวลาอยู่ค่ะ ห้านาทีสุดท้ายนะคะต่อแถวเลยเดี๋ยวอีกห้านาทีเราจะปิดแถวแล้วนะคะ จะปิดคิวแล้วนะคะทุกคนอีกห้านาทีสุดท้ายใครมีคูปองอยู่เข้าแถวเลยค่ะ ใครมีคูปองอยู่เข้าแถวได้เลยนะคะตั้งแต่หมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขเจ็ดนะคะโต๊ะที่หกคุณทิกเกอร์คุณแดงคุณจักรคุณสิงห์คุณปาคุณปักกี้ โต๊ะที่สองนะคะคุณปาเวลคุณปู โต๊ะที่สามนะคะคุณฟอสคุณบุ๊คค่ะ โต๊ะที่สี่คุณไวและคุณปอนคุณภูวิน โต๊ะที่ห้านะคะคุณตุ้นค่ะคุณกวาง อยู่ไกลๆโต๊ะที่หกคุณ Thomas คุณก้องค่ะ และโต๊ะที่เจ็ดนะ คุณเก่งคุณน้ำปิง คนหล่อสิบเจ็ดคนวันนี้นะคะกับเวลาสี่นาทีสุดท้าย สี่นาทีสุดท้ายก่อนที่เราจะปิดแถวนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวสิบแปดนาฬิกาสิบนาทีปุ๊บนะคะนับไปตามแถวเลยเคลียร์เฉพาะ แฟนคลับที่อยู่เรียงแถวคนหล่อเท่านั้นนะคะ ตอนนี้เชิญเลยค่ะบรรยากาศการจำหน่ายเสื้อนะคะเพื่อร่วมทำบุญไปพร้อมๆกันนะคะกับSUDSAPDAคนหล่อขอทำดีปีที่สิบเจ็ดนะคะปีนี้ซึ่งสนุกสนานเหมือนเดิมนะคะไม่ทำให้ผิดหวังเลยนะคะแฟนคลับทุกคน แต่สำหรับท่านใดนะคะที่บอกว่าอยากจะซื้อนิตยสาร ตัวพิเศษคนหล่อขอทำดีปีที่สิบเจ็ดนะคะสามารถติดต่อได้บริเวณจุดลงทะเบียนมีจำหน่ายในงานด้วยค่ะ เดินไปที่โต๊ะลงทะเบียนได้เลยนะคะหรือจะซื้อผ่านไลน์ Official Account ของทางSUDSAPDAก็ได้ และก็ช่องทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไนกี้ ดอท คอม หรือร้านหนังสือทั่วประเทศนะคะ Walk in ไปหรือโทรสอบถามได้ที่ร้านในทุกสาขาได้เลยและตอนนี้เหลือเวลาสามนาทีสุดท้ายค่ะ สามนาทีสุดท้ายเราจะเริ่มต้นนะคะ หลังจากสิบแปดนาฬิกาสิบนาทีเราจะปิดรับเฉพาะหัวแถวนะแต่จะเคลียร์แฟนคลับที่อยู่ด้านหน้าโต๊ะคนหล่อทั้งหมดนะคะจนกว่าจะครบจำนวนนะคะเพราะฉะนั้นจะปิดเฉพาะหัวแถวคือปิดรับแถวนะคะแต่ในแถวซื้อได้ตามปกติจนกว่าจะครบนะคะตามจำนวนคูปองได้เลย สี่ร้อยแรกนะคะ คนนี้ คนนี้ดังมากชอบพลังเสียงสุดๆนะคะอยากอะไรนะคะ โอ้โห น้อง ชอบพลังเสียงมากเลย เด็กเนี่ยคนชมต้องรับกรี๊ดเลย ขออีกทีได้ไหมคะ ได้อยู่ได้อยู่พลังเสียงต้องลงเลยนะคะ อยากยอมใจมากเลยนะคะ อ่ะตอนนี้เหลือเวลาอีกสองนาที สองนาทีเขาจะปิดรับหัวแถวแล้วนะคะ เคลียร์เฉพาะแฟนคลับที่อยู่บนโต๊ะหรือหน้าโต๊ะคนหล่อขอทำดีเท่านั้น เชิญเลยค่ะติดต่อซื้อได้ไม่จำกัดจำนวนนะคะ ตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วทั้งสองไซส์ขนาดเลยช่วงท้ายมีใครจะเหมาไหมคะ แจ้งได้เลยค่ะช่วงท้ายมีใครจะเหมาเสื้อไหมคะ บอกเลยแบบเหมาสิบตัวร้อยตัวนะคะ เราได้ร่วมทำบุญไปพร้อมๆกัน วันนี้น้องๆนะคะคนหล่อของเราสู้มากนะคะ ช่วยกันขายเสื้อสุดๆบางคนบอกจะซื้อตัวเดียวน้องบอกเอาสามตัวไปเลยไหมคะแบบนี้เลยนะคะ ช่วยเชียร์สุดๆนะตอนนี้เหลือเวลาหนึ่งนาที หนึ่งนาทีจะปิดหัวแถวแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราดูเวลายกเขาดาวนะคะ ตอนนี้ จะเคลียร์เฉพาะแฟนคลับนะคะที่อยู่หน้าโต๊ะคนหล่อนะจ๊ะ อีกหนึ่งนาทีสุดท้ายรอเขาดาวพร้อมกันค่ะ ทีมงานน่าจะเคลียร์แถวให้ครบแล้วนะคะ จะปิดรับหัวแถวแล้วนะคะทุกคนเพราะเวลาจำกัดจริงๆเดี๋ยวเข้าสู่การแถลงข่าวบนเวทีกันต่อ เอาละค่ะและตอนนี้ ใกล้จะปิดรับแล้วนะคะ จะสนใจขอคุณขอได้สำเร็จตอนนี้ขอเข้าดาวเลยนะคะนับห้า สี่ สาม สองหนึ่งปิดรับหัวแถวการจำหน่ายเสื้อเลยค่ะ ตอนนี้จะได้ฟรีนะคะเฉพาะด้านปลายแถวเท่านั้นนะคะสามารถนำคูปองมาหยอดที่กล่องได้เลยและแจ้งใส่เสื้อได้เลย โอเคขออนุญาตนะคะ หลังจาก